สวัสดีครับผมเหมรถสวยคุ้มค่าราคาน่าฟังนะฮะคลิปนี้ผมมีรถสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ส่วนจะเป็นรถอะไรนั้นเราไปชมกันเลยครับผม
Okay, let's go.
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมคลิปนี้ผมเห็นรถสวยมีรถสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะครับผมคันนี้นะครับผมจะเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดเจ็ด เบนซินไม่ติดแก๊สนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นรถบ้านนะครับผมซื้อสดไม่มีแวตนะจ๊ะคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพรอบคันเนี่ยผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรถเดิมจริงๆนะครับเดิมทั้งหน้าทั้งหลังทั้งท้ายนะครับผมล้อแม็กได้ขอบยี่สิบนะครับผมเป็นล้อแม็กปัดเงาสวยมากๆเลยนะครับ สีรอบคันนะครับผมผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสีเต็มนะครับสีเดิมๆนะครับไม่เคยโดนกระแทกมาก่อนเลยนะครับไม่เคยโดนเฉี่ยวมาก่อนนะครับบั้นท้ายนะครับผมสวยๆเลยนะครับ สองจุดเจ็ด วี ขับสองนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ขับสี่นะฮะบั้นท้ายสวยๆนะครับ บอกเลยนะครับ หาอยู่รีบเลยนะครับผมคันนี้แบบ มันคุ้มมากๆเลยนะครับผมนะฮะถ้าลูกค้า ต้องการซื้อไปติดแก๊สหรือว่าซื้อไปในใช้งานลักษณะที่ต้องการแบบประหยัดน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะฮะภายในนี่ผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกได้เลยว่าเบาะสภาพภายในเนี่ย สมบูรณ์จริงๆนะครับเหมือนรถป้ายแดงนะครับผมเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ ไม่เบาะไม่ขาดไม่ย้วยนะครับผมปุ่ม สัมผัสทุกปุ่มเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับผมหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมี book service คู่มืออยู่ครบนะครับรถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมเลขไมล์มาแค่รู้สึกว่าจำไม่ผิดมาประมาณแสนปลายนะครับเดี๋ยวผมจะแผนกล้องไปให้ดูนะครับ book service อยู่ครบนะครับกุญแจสองดอกนะครับ ภายใน cab หลังนะครับผม cab ผู้โดยสารหลังอ่าโทษทีนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสภาพใหม่มากๆนะครับ พร้อมใช้นะครับผมน่าใช้จริงๆนะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่อ่าเป็นเจ้าตลาดจริงๆนะครับผมเบาะหลังก็พับเก็บซ้ายขวาได้สบายๆง่ายๆนะครับผม แอร์นะครับแอร์ก็มาถึงหลังเลยนะครับแอร์สามตอนนะครับนะ นะครับตะเข็บสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่แตกเลยนะครับนี่ครับตะเข็บหัวน็อตนะครับ อ่าหัวน็อตไม่เคยโดนขันไม่เคยโดนโดนแงะโดนแกะเลยนะครับผมน็อตเดิมๆนะครับอยู่ตรงจุดเลยนะครับผม สภาพสวยเดิมๆมากครับคันนี้นะครับผมผมให้ ให้เกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้นะนะครับ อ่า นะครับส่วนราคานะครับผมราคาคันนี้ขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าได้ไปบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ นี่ครับผมภายในก็จะมีแอร์ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ผมถ้าเกิดว่าอ่าไม่ไม่ไม่สะดวกที่จะมาดูรถนะครับ ผมก็สามารถ จะมีเอกสารรอที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะดูเป็นคลิปวิดีโอ หรือว่าจะดูภาพนิ่งก็ได้ เดี๋ยวผมส่งให้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับ ผมแอดไลน์เบอร์โทรผมมาที่ผมให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่าติดปัญหาเรื่องอะไรก็สามารถทักแชทหรือโทรมาคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับภายในด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับ บอกได้เลยว่าปุ่มใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ไม่ลอกนะครับ ผมเบาะไฟฟ้านะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้บอกได้เลยนะครับ เจ้าของเดิมนี่บอกได้เลยว่าตัดใจขายนะครับ คันนี้นะฮะพร้อมใช้จริงๆนะครับคันนี้นะ นะครับ หัวเกียร์ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ อ่า เลขไมล์รู้สึกว่าจะประมาณแสนเก้านะครับนะกุญแจสองดอกสองชุดครบเลยนะครับ อ่าโอเคครับใช่ครับเลขไมล์ประมาณแสนเก้านะครับนะ ไมล์แท้แน่นอนนะครับคันนี้จอ Android โรงงานนะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับคันนี้เขาจะเข้าเกียร์ถอยก็จะเป็นมีมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ แอร์ออโต้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับคันนี้นะ สำหรับลูกค้านะครับถ้าอยากวางดาวเพิ่มก็ได้นะครับผมค่างวดก็จะได้ลดลงมาอีกนะครับนะครับของเราของผมจะมีไฟแนนซ์เจ้าที่ รองรับทุกธนาคารนะครับแล้วก็เป็นพวก leasing ก็จะมีมีหลาย leasing เหมือนกันนะครับลูกค้าติดแท็กซิ่งก็สามารถช่วยดันได้นะครับติดแบ็คลิสต์แล้วปิดมาแล้วก็สามารถออกได้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับห้องเครื่องนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นะฮะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับหัวน็อตแบบ โหดำสนิทเลยนะครับผมหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันออกเลยนะครับตะเข็บข้างสวยๆนะครับมอกอยู่ครบแผ่นเพจสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมฝั่งฝั่งซ้ายนะครับมี B ตัวนี้มี เอ บี เอส นะครับผม อ่าฝากระโปรงสวยๆเดิมๆหัวน็อตสวยๆเดิมๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมมากๆนะครับแล้วก็ราคาก็เบาๆนะครับผมนะลูกค้าหารถ เอ่อเจ็ดที่นั่งไปใช้ราคาสบายๆเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอย่าลืมทักแชทมาได้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมช่วย ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ทุกอาชีพนะครับช่วยดันจนลูกค้าได้รถแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดคอมเมนต์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ผมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ